สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องปายปอย ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ ห่างหายกับ YouTube ประมาณ สองถึงสาม วันเนาะ วันนี้เราก็จะมาไป เปลี่ยนน้ำหนอนให้เรากันนะคะทุกคน เราตั้งชื่อหนอนว่าอะไรนะคะ ไปดูกันเลย เรานะคะตั้งชื่อหนอนให้ว่าจัสมินกับเจตัง เจตันนะคะ เจตันนะ คือเอิมเราก็ชอบชื่อจัสมินนะ จัสมินมันน่ารักมากเลยงั้นไปดูหนอนของเรากันนะคะทุกคน ไปเลย เรานะคะก็จะเดินไปหาหนอนของเรากันนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่คือหนอนของเรา แป๊บหนึ่งนะ เห็นชัดมากเลยเมื่อกี้เราเปิดแฟลชนะมันเลยเห็นชัด นี่เห็นไหมทุกคนนะ มันต้องอยู่ในน้ำตลอดเวลานะคะ นี่คือแบบ มันอวบมาก มันอวบมากๆ ดูดิ ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่า อันไหนเจตัน อันไหนจัสมินนะคะ โอเค เรานะคะ อันนี้จัสมิน อันนี้เจตันนะคะ เพราะว่าเจตันเนี่ยจะมีความผอม แต่จัสมินจะมีความอ้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนน้ำให้น้องกันค่ะ ก่อนแล้วที่เราจะเปลี่ยนน้ำให้น้องนะคะ เราก็จะเอาน้องจัสมินกับน้องเจตัน เอ้อไหลไหล เอาน้องทั้งสองนี่ โอ๊ยมันทุกคนมันไหลอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มันก็ต้องเลอะขี้ฝุ่นนะคะ ไหลแล้วมันไหลแล้วมันไหลแล้ว เอ้ย เฉย โอเคค่ะ แล้วก็เอาน้ำนี่นะคะ น้ำของน้องที่น้องอยู่นะคะ เราจะบอกว่าทุกวันทุกวันเราต้องเปลี่ยนน้ำให้น้องวันละครั้งนะคะ เนี่ยก็ให้น้องอยู่ในน้ำนะ ให้น้อง ให้น้องอยู่ในน้ำนะคะ พอตอนกลางคืนก็เปลี่ยนให้น้องได้แล้วนะ เพื่อความสะอาดของน้องนะคะ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะมากนะทุกคน นี่ค่ะประมาณเท่านี้พอนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ โอเคค่ะทุกคน ว้าย มันจะหก ก็แบบไม่มีอะไรทำนะ ว้า หกแล้วหกแล้ว โอเคค่ะ ถ้าถามว่าน้องเนี่ย อุ้ย หกเลย เออ เออ เดี๋ยวค่อยเช็ดก็ได้ ถ้าถามว่าน้องเนี่ยแบบ ไม่ได้อยู่ในน้ำเนี่ย อยู่ได้ไหม ถ้าน้องไม่อยู่ในน้ำนะคะ เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าน้องเนี่ยจะมีลักษณะยังไง แต่เรามั่นใจว่า ถ้าน้องไม่ได้อยู่ในน้ำแล้วเวลาเอาเราเอาออกมาเล่นเนี่ย ตัวน้องจะมีความเหนียวนะคะ นี่นะ นี่เราก็จะเอาจัสมินกับเจตัน ไปนี่ค่ะ ลงเจตันก่อน ตามด้วยจัสมิน ได้แล้ว ดูดิทุกคน คือตัวน้องมันจะใสๆนิดนึงนะคะ แล้วแบบ แล้วมันก็จะมีเป็นแบบเกณฑ์นี่นะ นี่ โอเคค่ะ แค่นี้เนาะ แล้วก็จะปิดเลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เราก็จะเอาน้องนะคะ มาวางไว้นะ โอเคค่ะทุกคน เราก็ขอตัวไปกินเงาะก่อนนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้จัสมินกับเจตันด้วยนะคะ